คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศโพสต์เชียงใหม่ทักษิณแพ้ยับบัตรเสียเกือบ ห้าหมื่น คะแนนไม่ประสงค์ลงคะแนนเกือบ ห้าหมื่น คะแนนมีวาระซ่อนเร้นแน่นอนพรรคประชาชนร้องนับคะแนนใหม่ดังนั้นต้องห้ามเคลื่อนย้ายหีบบัตรโดยเด็ดขาดในช่วงนี้
พี่น้อง เอฟ ซี ผู้รักความเป็นธรรมทั่วไทยทั่วโลกครับ จบไปแล้วพิธีกรรม พิธีกรรมเลือกตั้ง เพื่อส่งพวกสิงเข่งสังคัง เข้าไปนั่งในตำแหน่งใหญ่ ใช้จ่ายภาษีประชาชน หลายเขตเลือกตั้งนับร้อยล้าน ยักษ์มารกำลังจะครองเมือง ประชาชนปล่อยให้ยักษ์มารไปครองเมือง ด้วยการ รับสินบนจากพวกนั้นห้าร้อย สามร้อย แล้วขายชีวิตขายจิตวิญญาณขายความเป็นคนให้กับโจร พวกนี้ถ้าเป็นชาวพุทธ ตอนเช้าใส่บาตรไปทำบุญทางศาสนาใดๆเลิกเลย ทำบุญมาทั้งชีวิตขายสิทธิ์ให้กับโจรและไปเลือกโจร เท่ากับสนับสนุนให้โจรปล้นชาติ แล้วตัวเองยอมไปเป็นทาสโจร ตัวเองตาย ลูกหลานเหลนโหลนก็ไปทำงานเลี้ยงโจรต่อไป เพราะจะเอาตัวอย่างพ่อแม่ ผมเคยพูดเสมอ ว่ารับเงินมาแล้วไม่กา ถ้าไปกาเบอร์อื่น แล้วตายชักอยู่หน้าคูหานี่ ผมบอกว่าจะเป็นเจ้าภาพสวดศพเอง พูดแบบหยาบๆมันจะเป็นจะตายหรือยังไง เอาเงินโจรแล้วไปเลือกคนดีเนี่ย ไม่รู้ชาวพุทธอะไรชาวพุทธแบบนี้ขายชาติตัวเองขายแผ่นดินนาดบอุ่นเนี่ยพุทธแต่ปากมันพาประเทศชาติชิบหายนะ ขอด่าสักวันก่อนเพราะเมื่อเช้าทางช่องใหญ่บอกแล้วว่าไม่ด่าใครแล้ว ทำพรรคปราบปรามโกงชาติ เพราะด่ามามากแล้วไอ้คนเลวด่าแล้วมันไม่ใช่ได้ดี มันก็ยิ่งชั่วผมเองก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกแต่ไม่เคยปล้นชาติไม่เคยเอาภาษีประชาชน ไม่เคยปล้นภาษี รัฐมนตรีหลายคนข้าราชการหลายคนมีเหรียญตราเครื่องราชได้รับการแต่งตั้งได้รับการโปรดเกล้าจากนายหลวง แต่ทำตัวถ่วงความเจริญประเทศชาติประชาชนก็อุบาทพอๆกัน ขอด่าสักวันก่อน มันเป็นอย่างไรอ่ะ ห้าร้อยบาทขายชาติตัวเองอ่ะ ห้าร้อยบาทสมมุตินะพวกนั้นเข้าไปอยู่สี่ปี ค่าตัวเราอะได้แค่วันละสามสิบห้าสตางค์ แล้วมาบ่นว่าจนแล้วมาบ่นว่าเครียด ก็ไม่สำนึกถึงความเป็นคนกันนี่แต่ละคนน่ะ เอาเงินมากี่เบอร์ก็เอามาแต่ไปเลือกคนดี เวลาตายเป็นผีมันจะได้ไม่ต้องตกนรก วันนี้ผีเข้าสิงจอมพลอีกพูดแบบนี้ เจ็บหัวใจเป็นอย่างยิ่ง เราไม่โทษประชาชนหรอก เพราะเราไม่เคยปลูกฝัง ไม่เคยปลูกฝังจิตวิญญาณของความเป็นคนว่ารับเงินโจรไม่ต้องเลือกโจร และอีกอย่างหนึ่งที่ประชาชนต้องเลือกโจรก็คือว่า ไอ้การที่มันให้นับคะแนนในหน่วยเลือกตั้งเล็กเนี่ย มันสามารถเช็คได้ ว่ามันซื้อเสียงไปเนี่ยมันเสียงมันเข้าตามเป้าไหม ถ้าไม่เข้าตามเป้ามีปัญหาอาจจะถูกไล่ล่าอาจจะถูกคุกคาม นี่ก็โทษประชาชนไม่ได้บางครั้งอ่ะ เราจะเรียกสิทธิ์ร้อยคนนับดูที่บัตรครบร้อยคนไหมเหลือเท่าไหร่ก็ไปนับทีเดียวกันเลยมันจะได้เช็คไม่ออก มันยากประเทศนี้ยาก พูดไม่ถูกเลย เพราะมันเตรียมตัวมาโกงทั้งนั้น ตั้งกกตก็โกงตั้ง อ้าวเน็ตกลับมาขออภัยด้วย ไม่รู้มันถูกบล็อกหรือว่าถูกยิงสัญญาณ พูดความจริงไม่ได้สวัสดีครับบก ดาวใต้ นิว น่าจะมาจากชุมพรท่านบกนี่ ขอบคุณแล้วครับ ผมเป็นคนตรงไปตรงมาผงผางอย่างนี้ละถ้าไม่ตายสักผงอ่ะ มันคงห้ามไม่ได้หรอก ให้คนชั่วมาปกครองประเทศชาติแล้วทำไมเราทำไมเป็นทาสเลี้ยงมันนี่ เอาพอแล้วด่าแค่นี้พอ ที่เชียงใหม่นะครับแมวเนี่ยบ้านแมวแท้ๆ แพ้มหาราช แม้จะได้ตำแหน่งนายกอบจแต่อาการร่อแร่นะ เพราะพรรคประชาชนนี่ มันหายใจรดต้นคอชนะกันแค่สองหมื่นกว่าคะแนนแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทำไม บัตรเสียเกือบห้าหมื่น นี่แหละเขาค้างคาใจ ไอ้บัตรเสียเนี่ยมันมีปัญหา แกล้งทำให้เสียหรือว่านับให้เสียหรืออย่างไรไม่ทราบ ต้องอย่าลืมว่าพรรคประชาชนมันเป็นฝ่ายค้าน ไม่ได้เป็นรัฐบาลอำนาจรัฐก็ไม่มี ผู้ว่าผู้การผู้กับอยู่กับรัฐบาลเกลี้ยงผู้ใหญ่บ้านกำนัน แมวไปหาเสียงนะ มันต้องชนะเป็นหลายแสนนู่น ไม่ใช่ชนะห้าหมื่น เพราะฉะนั้นแมวมันตายไปแล้วศพแมวต่างหากเล่าที่ไปหาเสียงเชียงใหม่ศพแมว เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอบคุณพี่น้องประชาชน ชาวเชียงใหม่ที่ไม่เลือกซากศพ แล้วก็มีหลายจังหวัดยังเลือกซากศพ ยังมองไม่ออกคนชั่วคนดีประเทศนี้มันก็เดินยากนะครับ ถ้าตราบใดประชาชนแยกชั่วแยกดีไม่ได้ประเทศมีแต่ชิบหายนะครับ ชิบหายจริงๆไม่ใช่ชิบหายเพราะมือนักการเมืองเข้าไปโกงนะ ประชาชนนี่แหละส่งมันเข้าไปโกง ส่งมันเข้าไปเอง เพราะฉะนั้นตราบใดประชาชนยังไม่รักชาติอย่างเข้มข้นเนี่ย ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งคลั่งกับชิบหายไปไล่ยิ่งลักษณ์เนี่ย และปฏิรูปหารากอะไรทุกวันนี้ ยังเหมือนเดิมปากใต้เช่นกันปากใต้เนี่ยถ้าพูดแล้วเนี่ยผมคนปากใต้ คลั่งกันเกือบตายโหงยิ่งลักษณ์โกงอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยปฏิรูปกันเลือกตั้ง ไอ้ชิบหายปฏิรูปหารากอะไรอ่ะ คนปากใต้ถ้าเงินไม่มากาไม่เป็น เงินมาก็เสือกไปกาคนง่ายเงิน ชิบหายเลยอย่างนี้นี่ ขอด่าส่งท้ายสักที หลังจากวันพรุ่งนี้จะพูดแต่เรื่องพรรคปราบปรามโกงชาติแล้ว ว่าจะทำอะไรที่จอมพลจะตั้งพรรคปราบปรามโกงชาตินี่พูดแต่เรื่องตัวเอง ขี้เกียจจะด่าแล้ว วันนี้ด่าส่งท้ายหน่อย มันเจ็บหัวใจสิบปีที่ประยุทธ์ยึดอำนาจปฏิรูปก่อนเลือกตั้งครั้งอาชีพหายสุดท้ายพวกมึงอ่ะ ก็มารับเงินซื้อเสียงแล้วก็ไปเลือกเขาอย่างสุราษฎร์ธานีเนี่ย โอ้ยตายห่าเลยเขาบอกหมดเป็นสองร้อยล้าน ตาย เลิกเข้าวัดกันแล้วเลิกบวชกันเถอะลางคนจัดงานบวชใหญ่โตทำบุญ แต่หารู้ไหม ไปขายเสียงกับโจรแล้วเลือกโจรมันขายชาติตัวเองบาปหนักหนาสาหัสยิ่งขอโทษแต่สำหรับคนที่ไม่ขาย ไม่ใช่ว่าด่าเหมารวม ผมก็มาด่าพ่อล่อแม่ผมไม่โกรธเท่าไหร่ไม่โกรธเลย แต่นี่เราเองกำลังทำร้ายประเทศชาติ แผ่นดินซึ่งพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ทรงสละพระชนชีพสละเลือดพระโลหิตนี่ พูดราชาศัพท์ไม่ถูก บรรพบุรุษของเราเนี่ยเสียชีวิตไปอย่างมากมายปกปักรักษาแผ่นดินแต่ลูกหลานมันอัปรีมาขายแผ่นดินนี้ให้กับโจร แล้วก็ทำมาเลี้ยงโจรยินดีอายุหกสิบปีได้รับวันยี่สิบบาท แรงงานทาสสูงกว่านี้ เอาพอแล้วด่าแค่นี้พอเป็นอัปมงคลผมนี่เขาไม่ใช่ด่าใครนะตามที่จริงแต่คนมันฟิวขาดอ่ะ โอ้ยหนักหนาสาหัสเป็นอย่างยิ่งนครพนมก็เหมือนกันเชื่องแคบแทบตายโหงเลย หมอสงเนี่ยเบอร์สามไม่ซื้อเสียง ไม่เลือก ทั้งที่เป็นสสสิบสี่สมัยอ่ะ ไม่เคยมีทุจริต เวน ไม่รู้ด่า เอฟ ซี ตัวเองหรือเปล่า ทีนี้พรรคปราบปรามโกงชาติจะทำอะไรเนี่ยเนี่ยผมจะไปยื่นกกตไม่น่าจะเกินสิบห้าวันเนี้ย ผมคิดแล้วว่าประชาชนเนี่ยหลงไหลในแอปเงินแอปไอ้หมื่นบาทที่มันแจกกันนะแจกหน้าเลือกตั้งด้วยนะก่อนเลือกตั้งมันมันแจกเอาภาษีประชาชนเหมือนจะหาเสียงอะไร ผมจะทำประชามติ โดยขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนยึดสัมปทานหินสี่ร้อยโรงทั่วประเทศที่มันขายรวยกันนี่ จังหวัดชุมพรก็เช่นกันขายหินประชาชนเดือดร้อนแถวไหนล่ะแถวท่าแซะหรือเปล่า อากาศเป็นพิษอู้ชีวิตประชาชนไม่เป็นสุข สัมปทานหินทุกวันนี้ขายกันจนรวยประชาชนได้อะไรอ่ะ ได้แต่ความ ถนนพัง ทุกน้ำหนักเกินมลพิษ ชีวิตอันตราย เราปล่อยให้นายทุนเหล่านั้นเนี่ยสัมปทานหินเนี่ยรวยมานานแล้ว ถึงเวลาแล้วที่จะต้องขอขอคืนสัมปทานด้วยการทำประชามติ ขอความเห็นชอบกับประชาชนทั้งประเทศ แล้วนายทุนไปไหนอ่ะนายทุนอยู่เหมือนเดิม พวกคุณมีคนงาน มีเครื่องจักร คุณก็รับจ้างผลิตจากรัฐ รับจ้างผลิตให้รัฐรัฐเป็นผู้จัดจำหน่ายจัดจำหน่ายเอาเงินไปไหนเอามาตั้งเป็นกองกลาง ตั้งเงินเดือนประชาชนสักหมื่นบาทห้าพันบาทรักษาพยาบาลอาหารกลางวันอาหารผู้พิการอะไรต่างๆว่ากันไปแต่ทุกวันนี้ธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าหินดินทรายน้ำมันอยู่ในมือกลุ่มทุนหมดประชาชนก็อดอยากปากแห้งเขาหยอดมาให้หมื่นบาทดีใจเกือบตายทั้งที่เงินภาษีตัวเองไอ้คนที่ไม่ได้ก็เสียใจ ทำไมต้องเสียใจอ่ะอ๋อก็เพราะต้องใช้หนี้ด้วยนี่ ฝนตกไม่ทั่วฟ้าประชาชนก็คิดเป็นบุญคุณ โอ้ย เขาให้เงินมา เอาเถอะครับ แต่ถ้ายึดสัมปทานหินนะครับ น้ำมันก็ต้องยึด ผมมั่นใจว่าประชาชนอยู่กินดีขึ้นมาก อย่าว่าถึงเดือนหมื่นเลยได้ห้าพันก็ยังดี เห็นไหมทุกวันนี้ถนนหนทางตึกรามบ้านช่องใช้หินทั้งนั้น ระเบิดกันตูมตามพี่น้องไปถางป่าสงวนถูกจับแต่หินนั่นคือป่าสงวนแห่งชาติ สมบัติชาติและทำไมนายทุน ต้องเอาไปขายรวยอยู่กลุ่มเดียวอ่ะได้ค่าสัมปทานเล็กน้อย นี่คือสิ่งที่ไม่เป็นธรรมในประเทศนี้ เขาไม่ต้องการให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมันอยู่อดอยากแล้วเงินไปแจก มันก็คิดว่าเป็นบุญคุณและเลือกมันเข้าไปอีก ผมคิดแหวกแนวอย่างนี้ นะครับเรื่องนี้ก่อนตายจะต้องรณรงค์ จะทำประชามติหมดกี่พันล้านก็ไม่ว่าผมจะทอดผ้าป่า สมมติกกตบอกว่าห้าพันล้านในการทำประชามติ ยึดสัมปทานหิน โอ้ยรัฐบาลไม่มีเงิน เราก็จะระดมทุนจากประชาชนนี่แหละครับคนที่รักชาตินี่ ไม่ใช่ว่ารักชาติจะน้ำลายไหลเอาสมบัติชาติคืนมาให้กับประชาชน ยกตัวอย่างขออนุญาตเอ่ยนามที่จังหวัดตราด เท่าแก่หินคนหนึ่งทำโรงโม่หินสิบห้าปี จากเป็นหนี้ร้อยยี่สิบล้าน ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์แกบอกว่าทำหินรวยอย่างมั่งคั่งมั่งคั่งจนไม่สามารถบอกจำนวนตัวเลขได้ แกก็ตอบแทนบุญคุณสังคมด้วยการแจกหินฟรีที่จังหวัดตราดวัดวาอารามมูลนิธิแจกฟรี และก็เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแจกเกือบห้าสิบล้านมีทั้งบ้านมีทั้งรถที่ดินให้กับคนงานของแก ที่ร่วม ทำโรงโม่หินกันมาเห็นไหมเขามั่งคั่ง และมีกี่คนนะที่ทำเหมือนเท่าแก่จังหวัดตราด ดังนั้นถึงเวลาสมบัติชาติจะต้องกลับมาเป็นของประชาชน ไม่ใช่ไปอยู่ในกลุ่มบุคคลหลายจังหวัดก็เริ่มต่อต้านกันแล้วเรื่องหิน ซื้อเป็นไร่ขายเป็นกิโล รวยกันตายโหงเลยอย่างนี้ประชาชนอดตายโหงถ้าพูดหยาบๆนี่ เอา แค่นี้พอมึง ผีเข้าแล้ววันนี้นี่ เพราะผมเองก็ไม่รู้จะอยู่บนโลกนี้กี่ลมหายใจ สิ่งไหนที่มันดีเป็นประโยชน์ ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันผลักดันให้มันเกิดขึ้นกับประชาชนผมไม่ได้หวังผลอะไรหรอก นะครับเหตุที่ต้องตั้งพรรคก็เพราะอะไรเพราะเคลื่อนไหวในนามภาคประชาชนเคลื่อนไหวมานาน จากว่าคนไม่รู้จักตอนนี้ก็รู้จักนับสิบล้านแล้วมึง อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มันมีองค์กร มารองรับหน่อย นะครับเพื่อที่จะได้มีสสเข้าไปนั่งในสภาช่วยผลักดันอะไรต่อมีอะไรไม่ใช่เป็นสสสพลสสทาสสสควายให้ก็จูงจมูกในสภาผู้มีเกียรติอะไรวะ เอออาจหยาบไปหน่อยวันนี้ต้องขอโทษด้วย เลือดร้อนเลยวันนี้เห็นบรรยากาศของการเลือกตั้งนายกอบจนี่ มันไม่ไหวลงทุนเกือบตาย อย่างนครพนมเนี่ย สองเบอร์ใหญ่เบอร์ดังเกือบห้าร้อยล้าน ดูสิ เอาเงินมาจากไหนอ่ะ ดีไม่ดีเงินยาเสพติดเป็นกองแก๊งคอลเซ็นเตอร์เงินอะไรต่อมีอะไรเงินเว็บพนัน เงินคอร์รัปชัน ดังนั้นขอให้ประชาชนช่วยกันสั่งสอนถอนรากถอนโคนสักทีเถิดและความประเสริฐจะเกิดขึ้นกับแผ่นดิน เอาขออนุญาตระบายแค่นี้ก่อนแต่พรุ่งนี้ก็ไม่ด่าใครแล้ว พูดแต่เรื่องนโยบายพรรคของตัวเองที่จะจัดตั้ง และก็ให้ความเห็นในประเด็นทางการเมืองเรื่องกว้างๆไม่ด่าลงบนกระหม่อมใครแล้ว มันมีแต่จะสร้างความเจ็บใจ ทั้งคนที่ถือแข้งถือขาผมไปด่าทักษิณโอ้ยบางคนเหมือนทักษิณเหมือนพ่อของมันนะ โอ้ยมันนับถือบูชามาด่าผม ผมก็อยากเป็นพวกทักษิณว่ะ เออมันจะได้สู้และรวยบ้างแต่ถ้ารวยบัดซบเช่นนั้นเนี่ยไม่เอาหรอก รวยแล้วไม่รู้จักสร้างความดีไม่รู้จักต่อยอดความดี ไม่เอาอยู่จนๆดีกว่าขอค่าน้ำมันเพื่อนก็ยังดีกว่า ดีกว่าไปสวามิภักดิ์ อยู่กับ คนที่มีจิตใจไม่สูงส่ง เอาแค่นี้พอขออภัยด้วยถ้าผิดพลาดไปบ้างในวันนี้นี่ เลือดร้อนจริงๆขอให้นักต่อสู้ทั้งหลายอย่าเพิ่งคลาย จากความหวัง เราต้องมีความหวังครับ ว่าสังคมมันอาจจะดีขึ้นเมื่อมันถึงจุดจุดหนึ่ง อย่าพึงปล่อยสังคม เดี๋ยวสังคมจะล่มจมเพราะคนดีวางเฉย ทำไปเถอะครับแม้ทำดีไม่ได้ดี ถือว่าทำดียังไม่พอดีกว่าทำชั่วได้ชั่ว โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
Music.